สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเราให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ แต่ก็อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ ลองรับฟังรับชมโดยดุลวินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะจ๊ะนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อ แต่ฟังเพื่อความสนุกก่อนก็แล้วกันนะคะ นะ ก็ได้ไปเร็วๆ ขออนุญาตขายของนะคะ เฮาก็มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็กำไลนะ ปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหินพระธาตุนะคะ มาจากเขาสอนร้อยยอด ทุกอย่างปลุกเสกหมด ทุกอย่างปลุกเสกแล้วเรียบร้อย ผู้ใดสนใจก็ถามมานะคะ ใครสนใจอิหยังแถมดูดวงให้ฟรีนะคะ มีของแถมให้อีกนะคะ ดูดวงคือ 299 เอาแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลย สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตได้เลยค่ะนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมานะจ๊ะ วันนี้นะคะ เฮาจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อนะคะ คนในใจของคุณน่ะ คิดถึงคุณบ่นะคะ ยังโหยหาคุณบ่ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ เฮามาเบิ่ง energy ของคุณก่อน ตอนนี้คุณเป็นจั่งใด ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ กะกลับเอาเด้อ ผู้ชายผู้หญิงผู้ใดเข้ามาเบิ่งผู้นั้นเป็นตัวตนของคุณก่อนนะคะ บ่ว่าคุณสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่นะจ๊ะ ขอให้เป็นตัวตนของคุณก่อน ถ้าได้มาเห็นเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ขอดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ ผู้ใดมาเห็น กะว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะจ๊ะ อ่ะ ตัวตนของคุณ โอ้โห ตอนนี้ <laughs> ตัวตนของคุณตอนนี้รุ่งเรืองเฟื่องฟู การเงินนะคะ ไหลเข้ากระเป๋ารัวๆนะคะ การเงินดีมากขึ้น ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การเงินอย่างเดียว ตอนนี้คิดแต่เรื่องเงิน เงิน เงิน ตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย หรือเป็นผู้หญิง ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ ตัวตนของคุณตอนนี้บ่สนใจอิหยังแล้ว คิดแต่เงิน เฮ็ดจั่งใดสิได้เงิน เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินเข้าบัญชี เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินเข้ากระเป๋านะคะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือนะคะ คุณยังมีความรู้สึกนะคะ รักคนที่คุณนะคะคิดถึงอยู่ในใจก็เป็นไปได้นะคะ เพราะ 10 เหรียญความมั่นคงความหนักแน่นนะคะ แต่ถ้าเปรียบถึงนะคะ การเงินนะคะ คุณตอนนี้ปังมากนะคะ ต้องบอกว่าปังหลายอีหลีเด้อค่ะเด้อ อุ้ย ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นคนที่รักเงินมากนะตอนนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเรามาดูไพ่ขยายค่ะ จาก 10 เหรียญเป็นเช่นไรอ่ะ โอ้โห 10 เหรียญขยายจากการงาน ตอนนี้การงานคุณขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ใครที่บ่ได้เฮ็ดงานส่วนโตนะคะ ก็สิอยากเฮ็ดงานส่วนโต อยากจะมีหุ้นส่วนในธุรกิจ อยากเฮ็ดธุรกิจเป็นของเจ้าของนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้ใดที่มีความรู้สึกว่าอยากมีความมั่นคงในตัวเอง บ่อยาก ขอเงินผู้ใดใช้ประมาณนั้น บ่ว่าคุณถ้าเป็นผู้ชายมาเจอนะคะ คุณก็อยากเป็นคนที่หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง หรือขยับขยายธุรกิจด้วยน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของนะคะ บ่อยากขอแฟนหรือขอคู่กรณี หรือถ้าคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงก็มั่นคงด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ โอ้โห ปังมากเลยค่ะ ปังบ่ไหวต้องบอกแบบนี้เด้อ ขอแสดงความยินดีนำค่ะ ขยายสองไม้นะคะ เป็นเช่นไร โอ้โห ถ้าหากใครมาเจอคลิปนี้ บ่ว่าชายหรือหญิงนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ทำงานกับสื่อโซเชียลได้ดีนะ ทำงานต่างถิ่นต่างแดนได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน สื่อออนไลน์ปังมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดวงดีดวงปังดวงเฮงมากเลยคุณตอนนี้ การเงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ ชีวิตดีขึ้น ความมั่นคงมา ความมั่งคั่งมา การเงินดี การงานดี โอ้โอ โอ้โอ ต้องบอกว่าสุดยอดนะคะ ยกนิ้วให้เด้อ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือจะเป็นธาตุใดก็ได้นะคะ ผู้ใดที่มีความรู้สึกว่าตั้งแต่นะคะ คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ คุณมีความมั่นคงมากขึ้น การงานงอกเงย การเงินดีขึ้นนะคะ นั่นคือตัวคุณนั่นเองเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ขอขยายนะจ๊ะ อ่ะ ต่อจากหนึ่งไม้เป็นเช่นไร ชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ ก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อ สื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลต่างๆ ได้ดีนะ โอ้โห ชีวิตคุณดวงดีมาก ต้องบอกแบบนี้ อาจารย์หนึ่งคนขอกดน้อมรับเด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้อ่านหนึ่งคนขอกดน้อมรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุด อุ้ยขนลุกเด้อค่ะเด้อ อ่านไปนำขนลุกไปนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่รับ energy นี่ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า รับผู้เดียว <laughs> energy นี่โคตรปังอ่ะ เริ่มต้นด้วย 10 เหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับคุณเป็นคนที่ร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสเกิดวันอาทิตย์ก็เป็นไปได้นะคุณ หรือคุณกำลังเป็นคนที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสายงาน หรือคุณเป็นคนที่โด่งดังในสื่อโซเชียลก็เป็นไปได้นะ บ่ว่าสื่อโซเชียลสายใดคุณดังหมดทุกสายเลยค่ะ เอาทุกสาย บ่ว่าสิเป็นสายฟ้า <laughs> สายฟ้า สายดำ สายน้ำเงิน เอาหมดเลย สีเขียวก็เอาหมดเลยนะคะ เห็นบ่เขียว ได้หมดเลยค่ะ ทุกสาย หรือจะเป็นอินสตาแกรมก็ได้หมด เอาทุกสายเลยค่ะ ฟ้าเขียว น้ำเงิน ดำ ได้หมดนะคะ ถ้าหากผู้ใดมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณเฮ็ดงานสื่อโซเชียลปังมาก ดังมาก เฮงมาก การเงินก็ดี ไหลเข้ากระเป๋ารัวๆค่ะ 10 เหรียญ แล้วก็มาได้ The Sun อีก ต้องบอกว่าบ่มีผัว บ่มีชีวิตคู่ อยู่โตผู้เดียวก็รวยค่ะ ขอแสดงความยินดีนำเด้อ The Sun เนี่ย สุดยอดดวงดีแล้วค่ะ เฮ็ดหยังก็รุ่งเรืองเฟื่องฟู มีชื่อเสียง ใช้ชื่อเสียงให้เป็นประโยชน์เด้อค่ะเด้อ อุ้ยรวยค่ะ รวยรวยนะคะ อิหยังดวงคุณสิดีปานนั้นนะคะ อาจารย์หนึ่งคนขอกดน้อมรับ energy นี่เด้อ <laughs> อ่ะ ขอเบิ่งอีกเด้อ เป็นเช่นไร โอ้โห ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ The World นะคะถ้ายิ่งคุณทำสื่อโซเชียลต่างชาติต่างภาษาใช่คนเกิดวันพฤหัสได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครเกิดวันพฤหัสหรือว่าคนทำงานสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลหรือทำงานเว้าสองภาษาได้มากกว่าสองภาษาภาษาลาวอีสานอีสานภาษาไทย หรือว่าภาษา ต่างถิ่นต่างแดนได้หมดแต่ว่าเว้าได้มากกว่าหนึ่งภาษาแน่นอนและคนเกิดวันพฤหัสฉลาดมากนะคะ อยู่กับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าเห็นดีค่ะทำมาหากินอันโดยการ สื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดุๆดีเด้อค่ะเด้อชีวิตของคุณจะปังมากนะคะ และยิ่งถ้าคุณเฮ็ดธุรกิจกับต่างชาติดีมากนะคะ หรือถ้าคุณดีลกับต่างชาติอยู่ ถ้ารอการกลับมาของใครนะคะ ที่เป็นต่างชาติก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อดวงดีแล้วนะคะ เห็นปะหมุนเวียนเปลี่ยนไปชีวิตเริ่มดีเฮ็ดหยังก็ดี จับอีหยังก็เป็นเงินเป็นทอง โดยเฉพาะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้หมดเด้อค่ะ สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์โลกทิพย์ต่างๆ ได้หมด โอ้ยดวงดีมาก ชีวิตของคุณบ่มีคู่ก็ดีเด้อนะจ๊ะสิบอกให้เห็นบ่อาจจะเพราะเฮาเบิ่งในหัวข้อคนในใจคุณคิดถึงคุณบ้างไหมใช่ไหมประมาณนั้นนะคะ มีหยังแน่บ่คิดถึงรวยขนาดนี้ปังขนาดนี้นะคะ อ่ะเฮามาเบิ่ง energy ของคู่กรณีของคุณบ่ว่าสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะจ๊ะมาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะขอดู energy ของคู่กรณีของคุณนะ ขอขยับก่อน <laughs> ขยับขยับขยับเข้ามาอีกนิดนึงนะจ๊ะ ขอขยับอีกหน่อยนึงว่าสั้นนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อเด้อค่ะเด้อ ขอดู energy ของเขานิดนึงนะ คนที่ คุณคิดอยู่ในใจนะคนที่คุณถามถึง คนที่คุณถามว่าเขาคิดถึงคุณแน่บอนะคะอ่ะขอดู energy ของเขาหน่อยเป็นเช่นไรตอนนี้ energy ของเขา The High Priestess โอ้โห เป็นคนที่ถือศีลกินเจ เป็นคนที่ถือศีลเป็นคนดีนี่คนหนึ่งล่ะค่ะ เป็นคนที่ทำมาหากิน เป็นคนที่ชอบ ปฏิบัติดีมากก็คิดบ่ดี เป็นคนที่มีเส้นแรง เส้นดี สวยหล่อมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีsixth sense ดี หรือสายจิตวิญญาณ หรือเขาเป็นคนที่มีสายจิตวิญญาณก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่มีsex appeal สูงประมาณนั้นนะ The High Priestess ธาตุน้ำเด้อค่ะอู้อู้ต้องบอกว่า เขาก็เป็นคนที่มี energy ดีเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอขยายหน่อยเด้อเขาเป็นคนที่มีsixth sense แรงนะคะ เป็นหมอดูได้ด้วยนะคะ และเป็นคนที่ชอบ อยู่โสดมากกว่านะคะบ่ค่อยมีอยากมีคู่ เพราะฉะนั้นคุณกับคู่ควรเลยสำหรับนี่บอกว่า คนในใจของคุณคิดถึงคุณบ้างบอนะคะอ่ะเบิ่ง energy เขาเป็นเช่นไรอีกต่อขยายนะคะ Five of Pentacles นะคะ ตอนนี้เขามีความว่าขาดแคลน ขาดแคลนเรื่องงาน ขาดแคลนเรื่องเงิน ขาดแคลนเรื่องความรัก ขาดแคลนเรื่องความสมดุลต่างๆนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะไพ่บ่งบอกถึงเขาตอนนี้กำลังขาดแคลนเรื่องเงินก็อาจจะเป็นไปได้หนึ่งนะคะ ขาดแคลนเรื่องความฮักก็เป็นไปได้เพราะคุณบ่สนใจก็เป็นไปได้นะคะ เพราะคุณไปโฟกัสเรื่องชีวิตเจ้าของเห็นบ่ปังมาก ตั้งแต่คุณบ่ได้โฟกัสเขานะคะ ชีวิตคุณรุ่งเรืองเฟื่องฟูปังไม่ไหวรวยบ่ไหวเฮงบ่ไหวค่ะบ่มีคำว่าตกเลยต่อจากนี้คุณมีแต่ปังปังของคุณนะ แต่ของเขาตอนนี้เป็นดวงขาลงไหมอะไพ่มีความรู้สึกว่าขาดแคลนเรื่องเงิน ขาดแคลนเรื่องความรัก ขาดแคลนเรื่องเสน่ห์แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ดีนะคะ แต่น่าจะขาดแคลนเรื่องเงินกับความรักมากกว่านะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยเช่นเดียวกันนะเขาน่ะนะคะอ่ะขอดูขยายจาก5เหรียญแน่เป็นจังไดนะคะ ขอเบิ่งแน่เขาเป็นจังไดอีกนะคะ อ่ะโอ้โห Queen of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม เขามีความรู้สึกว่าตัดจบ อยากตัดจบอย่างคะอยากตัดจบคุณบอก คุณบ่สนใจเขาบอกตอนนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่านะคะ เขาบ่ให้ความยุติธรรมบอกก็เลยว่าคุณบ่ดูแล take care และใส่ใจเขาบอกเขาก็เลยมีความรู้สึกแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าหากคุณนะคะเขามีความรู้สึกว่าคุณไม่ take care ไม่ดูแลไม่ใส่ใจเขาสิไปแล้วว่าสั่นนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมเขาอยากจะตัดจบ เพราะเขาเป็นคนชัดเจนในชีวิตนะคะ ถ้าว่าให้ความรู้สึกที่ดี ถ้าว่าให้ความฮักที่ดี ถ้าว่าให้อีหยังดีๆ เขาก็สิไปแล้วเขาสิ move on แล้วนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะ คุณบ่สนใจเพราะคุณไปสนใจชีวิตเจ้าของ คุณไปสนใจการงานเจ้าของ คุณไปสนใจความเป็นอยู่ของคุณมากกว่าเขาประมาณนั้นนะคะอ่ะขอเบิ่งอีกขยายนะคะ แต่เขารักคุณนะ รักแล้วไงคะ <laughs> รักแล้วเดี๋ยวเจ้าก็สิบอกว่าฮักกินบ่ได้ประมาณนั้นนะฮักกินบ่ได้ค่ะ จริงๆแล้วเขาคิดว่าคุณเป็นคู่ของเขานะ เขายังรักคุณอยู่ เขายังเสน่หาในตัวคุณอยู่ เขาเป็นคนที่นะคะ รักใครรักจริงอยู่นะ เขาเป็นคนที่นะคะ ต่อให้มีเสน่ห์ชัดเจน แต่ไม่ค่อยหวานนะคะ เขาเป็นคนไม่ค่อยหวาน เป็นคนเงียบ เป็นคนนิ่งนะคะ แต่มีเส้นดีนะ รักคุณค่ะ นะจ๊ะเป็นหยังฮักคุณคือปล่อยคุณห่างเพราะอีหยังเหตุผลอีหยังอ่ะขอเบิ่งแน่Two of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นคนที่โลเลนิดหนึ่งโลเลกับมีความชัดเจนอยู่ระหว่างกึ่งกลางอาจจะสับสนตัดสินใจบ่ได้ก็เป็นไปได้นะคะอ่ะขอเบิ่งอีกขยายอีกนะคะ Six of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะมีการนะคะ เดินทางมีการ plan มาหาคุณก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นคนถิ่นแดนไกลเด้อค่ะเด้อบ่แม่นคนไกลโตบ่แม่นคนไกลแน่นอนเพราะว่าไพ่ของคุณเกิดขึ้นดีลกับคนต่างชาติดีลกับคนอีกจังหวัดหนึ่งดีลกับคนอีกคนละทีคนละอำเภอคนละตำบลก็เป็นไปได้นะคะ จะมีการ plan กลับมาของเขาเด้อค่ะเด้อมาหาคุณเขายังคิดว่าคุณเป็นคนรักนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจสิบ่ค่อยสนใจเขาปานใดแล้ว เพราะว่าคุณไปโฟกัสเรื่องชีวิต การเงินการงานความมั่นคงของคุณกะเป็นไปได้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะมีการ plan และติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะเหตุงานเกี่ยวกับสายสื่อโซเชียลได้ดีนะคะเหตุงานเกี่ยวกับนะคะอีหยังก็แล้วแต่ที่ ระยะยาวอาทิเช่นนะคะอีหยังที่ค้นคว้าอะไรที่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะไพ่บ่งบอกนะคะ แต่ไพ่ของเขาก็เป็นคนดีนะคะ เป็นแม่ชีก็ได้ เป็นคนที่ถือศีลกินเจ เป็นคนที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับการกุศลได้ค่ะนะคะ โตเขานะคะ เป็นคนที่จิตอาสาได้ดีนะคะ Queen of Swords เฮ็ดงานเกี่ยวกับสายที่เป็นผู้นำได้หมดนะ ความชัดเจนความเป็นผู้นำเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ เป็นผู้นำได้ดี เป็นสายตำรวจสายทหารได้หมดค่ะนะคะ Two of Cups เฮ็ดงานเกี่ยวกับสายพรีเวดดิ้งได้ค่ะ ของพรีเวดดิ้งหรือว่าของชำร่วยพรีเวดดิ้งได้จัดงานแบบงานแต่งพรีเวดดิ้งได้หมดค่ะเฮ็ดงานนะคะ ส่วน Six of Wands นะคะเฮ็ดงานเกี่ยวกับสายนะคะสื่อโซเชียลได้หมดเด้อจ้าเด้อหรือเฮ็ดงานอีหยังที่ต้องทดลอง และใช้เวลายาวๆ ถึงเป็นผลสำเร็จนะคะบ่แม่นเฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นสำเร็จบ่แม่นค่ะนะ Six of Wands อ่ะขอขยายนะคะ แล้วคู่ของคุณเนี่ย ถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงสิเพราะแพนจะมาหา เพราะตอนนี้คุณปังละ คุณไปโฟกัสเรื่องการเงินการงานชีวิตของคุณนะคะ คุณบ่โฟกัสเลยบ่มากก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะบ่มากก็บ่เป็นหยังเนาะนะคะ รวยแล้วมีเงินแล้วชีวิตดีขึ้นลาวนะคะเอาขอว่ากันโดนบ่ปิดอันนี้ เดี๋ยวข้าเจ้าสิกด YouTube มา <laughs> ลืมเบิ่ง <laughs> ลืมเบิ่งในการปกปิดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาสิเป็นโอ้ขออนุญาตนะจ๊ะอ่ะปิดแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดนะคะที่นะคะ รอคนรักรอแฟนรอคนที่คุณถามหาเขาสิมาหาแน่นอนนะคะ confirm อ่ะดูซิสถานการณ์ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ขอเบิ่งแน่อ่ะโอ้ยต่างคนต่างอยู่นะคะ มีเหมือนไม่มีเก้าเหรียญต่างคนต่างอยู่ คุณก็เก่งเขาก็เก่งอ่ะขอเบิ่งแน่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเขาก็เก่งเราก็เก่งนะคะไพ่บ่งบอกว่าต่างคนต่างเก่งมาพ้อกันประมาณนั้นนะคะอ่ะขอเบิ่งอีกขยายอ่ะขอเป็นอย่างไรอีกความรักของคุณสองคน ตอนนี้มีปัญหามีประเด็นกันไหมสถานการณ์ความรักนะคะอ่ะคุยกันบ่รู้เรื่องหรือว่าอีหยังกันน่าจะเป็นคนต่างชาติก็ได้เด้อเว้ากันบ่รู้เรื่องนะต่างคนต่างหาเงินเก่งต่างคนต่างบ่คิดว่าปัญหาที่มียังบ่ทันเกิดการแก้ไขนะคะ เพราะว่าห้าดาบเนี่ยธาตุลมมิถุนตุลกุมยังเป็นภัยที่ต้องแก้ไขปัญหาอยู่นะคะอ่ะขอเบิ่งอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นเช่นไร โอ้โห เห็นไหม ต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินคนหนึ่งก็คิดว่าตัวเองเก่ง อีกคนหนึ่งก็คิดว่าฉันก็ดูแลตัวเองได้ ต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากิน ต่างคนต่างโฟกัสว่าตัวเองเก่งหาเงินได้ ไม่แคร์ซึ่งกันและกันกะเลยมีปัญหา ปัญหาในการสื่อกลางสื่อสารประมาณนั้นเด้อค่ะเด้ออ่ะขอเบิ่งอีกหนึ่งใบจุดจบของคุณสองคนเป็นเช่นไรอ่ะขอเบิ่งแหน่ โอ้จังใดคุณก็ฮักกันดีค่ะ The Lover ต่างคนต่างฮักกัน แต่ต่างคนต่างที่แบบมีอีโก้ทอใส่กันนะคะ หรือคำว่าบ่ค่อยเว้ากันปานใดหรือคิดว่าตัวเองเก่ง แต่ก็ยังฮักกันดีเด้ฮักกันทั้งคู่ค่ะบ่แม่นว่าบ่ฮักกันค่ะฮักกันหลายหลาย หรืออาจจะเป็นคนละภาษาเว้ากันบ่รู้เรื่องก็เป็นไปได้นะคะ คุณสองคนยังไงก็ได้เจอกันก็เกิดมาเป็นคู่กันอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดีใจได้เลยค่ะ <laughs> ถ้าหากมีปัญหากันมีประเด็นกันจะได้กลับมาพ้อกันแทนแน่นอนนะคะอ่ะเฮามาให้ไพ่ขยายเด้อค่ะเด้อว่าคู่ฮักของคุณเป็นเช่นไร คนที่อยู่ในใจของคุณสิได้ไปต่อสิได้ฮันนีมูนหรือสิได้แต่งงานบ่หรือว่าจังใดเฮามาเบิ่งกันนะคะ ขอเบิ่งแหน่เป็นเช่นไร คู่รักของคุณเป็นเช่นไร ขอให้ไพ่ออกมาแน่อันนี้คืออย่าง โอ้ stay optimistic about your love life นะคะ ก็อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ก่อน รักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วทุกอย่างมันจะดีได้ดีเองเด้อค่ะเด้อ ขอประทานอภัยภาษาอังกฤษบ่เก่งเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่พอเว้าได้พอเข้าใจนะคะ อาจสิบ่เก่ง perfect เป๊ะปังอลังการนะจ๊ะอ่ะขอขยายไปอีกหนึ่งใบสองใบนะคะ โอ้โห reconciliation นะคะ ความรักของคุณนะคะ ที่คุณเคยเจอกันแล้วนะคะ ก็จะได้ return นั่นแหละนะคะ ความรักของคุณจะได้ return นะคะ reconciliation นะคะ คนรักเก่าของคุณจะ return กลับมาเร็วๆนี้นะคะอ่ะขอเบิ่งอีกหนึ่งใบ Regret your ex คุณต้องลืมอดีตเก่าๆนะคะ ที่คุณเคยมีปัญหามีประเด็นกันดะไปก่อนนั่นล่ะ ถึงจะดีนะคะบ่ซั้นมันก็สิบ่เกิดการแก้ไขนะคะ delete ออกไปให้เมิดนะคะ แล้วก็เฮ็ดโตให้เป็นธรรมชาติอิสระและเสรี อุ้ยเสียงนกมาจากทางใดเนาะบ้านแถวนี้ก็มีแต่นกนะคะ นกหลายโพดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ delete สิ่งที่บ่ดีออกไปอ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ โอ้โห ได้กลับมาออดอ้อนชอเราะนะคะ อีกครั้งหนึ่งแน่นอน confirm นะคะ ให้100%เลยนะคะ เพราะฉะนั้นปลดปล่อยให้ตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ calling your soulmate นะคะ แต่ต้องลืมอดีตเก่าๆให้ได้ก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ ถ้าลืมอดีตเก่าๆที่เคยทะเลาะกันที่เคยมีปัญหาที่เคยมีประเด็นกัน ถ้าลืมได้ คือคนทุกคนมีโอกาสเฮ็ดสิ่งที่ผิดพลาด แต่ผิดพลาดของแต่ละคนผิดพลาดหน่อยหรือหลาย มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณสิตัดสินใจแบบใดเด้อค่ะเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่บอกว่าถ้าคุณ delete ได้แล้วไปต่อดีค่ะนะคะ เขาก็เป็นอาจจะเป็น soulmate ของคุณก็เป็นไปได้ แต่อย่าอินหลายเด้อค่ะเด้อเพราะว่านี่บ่แม่นดวงและดวงส่วนโต ดวง random ค่ะ random นะคะ ผู้ใดอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ทักหาได้เลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเฮาสิใส่เบิ่งได้ทุกเรื่องดูเบิ่งแบบวันเดือนปีเกิดเบิ่งแบบใส่ไพ่24 เบิ่งเฉพาะยิปซีอย่างเดียว หรือจะเบิ่งวันเดือนปีเกิด เบิ่งรูปแฟนก็ได้ค่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งแบบใดก็ทักมาเป็นการส่วนตัวได้หมดเด้อค่ะนะ ผู้ใดเป็นคนใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและค่าครูให้ผู้อ่านเด้อค่ะเด้อ และถ้าคนเก่าขอบคุณหลายหลายนะคะ ในการนะคะคอมเมนต์ต่างๆ น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยค่ะนะคะ ก่อนจบนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองและที่ขาดบ่ได้เด้อ ขอให้เงินล้นกระเป๋ากันทุกๆ คนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย